ภาพที่เห็นนี่คือเหตุการณ์ป่วนกลางดึก ที่สีหนุวิลล์ครับ เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ ภายในเขต พิเศษเมืองสีหนุวิลล์หรือที่เขาเรียกกันว่าเป็นไชน่าทาวน์โซนฐานปฏิบัติการของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติที่เป็นส่วนใหญ่และเป็นชาวจีนนะครับ มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ บริษัทที่อยู่ในนั้นประกาศ ยุบประกาศปิดกิจการทันที มีทั้งชาวจีนแล้วก็ชาวต่างชาติจำนวนมากนะครับอพยพลงมาด้านล่างอาคาร สถานการณ์นั้นเต็มไปด้วยความโกลาหลตามรูปที่เพื่อนๆเห็นนะครับ แต่รายงานเบื้องลึกนั้น รายงานมาว่าจริงๆแล้ว มันคือการ ย้ายบางส่วนนะครับ ออกไปที่เกาะร้างกลางทะเล โดยที่ต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ 2-3 ชั่วโมง เหตุที่ย้ายก็เพราะว่าถ้าไปที่เกาะตรงนั้นแล้วเนี่ย คนที่ถูกจับตัวไปจะไม่มีสิทธิ์หนีเลยนะครับ แล้วเกาะนั้น ไม่ได้ระบุชื่อนะครับว่าเป็นชื่อว่าอะไรแต่ เชื่อว่าสามารถจุคนอยู่ในนั้นได้ถึง 40,000 คน คำถามมันก็คือนี่คือการจัดระเบียบหรือการเคลื่อนย้ายฐานปฏิบัติการกันแน่ ถ้ามันเป็นการย้ายจริงแล้วใคร เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการอนุมัติ